ตำนาน นางกิ่งแก้ว ลอสูงเนิน นักโทษประหารหญิง ผู้ไม่ยอมตาย นางกิ่งแก้ว ลอสูงเนิน เธอคือหญิงสาวชาวโคราชที่มาทำงานอยู่ในกรุงเทพ โดยมีอาชีพเป็นพี่เลี้ยงเด็กที่ได้รับความไว้วางใจอย่างมาก จากครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวนี้ได้ตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่ ที่ได้ตกลงว่าจ้างนางกิ่งแก้ว ให้มาเป็นพี่เลี้ยงเด็ก โดยมีหน้าที่คอยดูแลบุตรชายวัยหกขวบของตน ในวันที่เกิดเหตุ นางกิ่งแก้วได้เดินทางไปรับเด็กชายที่โรงเรียน ซึ่งเธอนั้นก็เป็นที่รู้จักและคุ้นเคยกันดีกับคุณครูในโรงเรียนอยู่แล้ว ดังนั้นการที่กิ่งแก้วมารับเด็กชาย คุณครูก็ไม่ได้มีความเคลือบแคลงสงสัยใดๆเลย แต่สิ่งที่คุณครูไม่คาดคิด คือ นางกิ่งแก้วได้ร่วมมือกับผู้ชายอีกสองคน วางแผนจับเด็กชายเพื่อหวังจะเรียกเงินค่าไถ่จากพ่อแม่ของเด็ก ตามแผนการที่กลุ่มโจรเรียกค่าไถ่ได้คิดไว้คือ ติดต่อให้ผู้เป็นพ่อแม่นำเงินมาให้ทางรถไฟในยามค่ำคืน โดยพ่อแม่เด็กจะต้องโยนกระเป๋าบรรจุเงินออกมาทางหน้าต่างของรถไฟที่กำลังแล่น ซึ่งจุดที่จะให้โยนเงินออกมานั้นจะสังเกตได้จาก จุดนั้นจะมีธงเป็นสัญลักษณ์กำหนดเอาไว้ ตามแผนการนี้ กลุ่มโจรเลือกที่จะใช้ธงเป็นจุดกำหนดในการโยนเงินจากรถไฟที่กำลังวิ่ง จะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าพวกโจรจะไปดักรับเงินอยู่ที่จุดไหนของเส้นทางรถไฟกันแน่ อีกทั้งในช่วงเวลาค่ำมืดยิ่งช่วยให้ง่ายต่อการหลบหนี นับได้ว่าเป็นแผนการที่ชาญฉลาด แต่กลับขาดซึ่งความเฉลียว เมื่อแผนการเริ่มดำเนินการไปตามที่พวกโจรกำหนด พ่อแม่ของเด็กก็ยินยอมที่จะให้เงินตามที่พวกโจรต้องการ แต่แล้วความผิดพลาดจากแผนการที่พวกโจรคิดไม่ถึงก็เกิดขึ้น เพราะบนรถไฟที่กำลังวิ่งในช่วงเวลากลางคืนนั้น ถือว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะมองเห็นธงตามจุดที่พวกโจรกำหนดเอาไว้ได้ และแล้วการส่งมอบเงินครั้งนี้ก็ได้เกิดความผิดพลาด เงินค่าไถ่ถูกโยนลงไปไม่ตรงกับจุดที่โจรกำหนดเอาไว้ ส่งผลทำให้การแลกเปลี่ยนเงินค่าไถ่กับตัวประกันวัยหกขวบต้องล้มเหลว แต่พวกโจรก็ยังไม่รู้ถึงความผิดพลาดของแผนการตนเอง กลับรู้สึกโกรธแค้นและจะแทงเด็กให้ตายเพื่อเป็นการฆ่าปิดปาก ในตอนแรกนางกิ่งแก้วพยายามห้ามพวกโจรในกลุ่มเดียวกันนี้ไม่ให้ทำร้ายเด็ก แต่สุดท้ายแล้วเธอกลับเป็นผู้ตัดสินใจแทงเด็กจนตายแล้วนำศพไปฝังดินเอาไว้ก่อนที่จะแยกย้ายกันหลบหนี ในเวลาต่อมาหลังจากที่ได้มีการชันสูตรศพ พบว่ามีเศษดินอยู่ในปอดนั่นแสดงให้เห็นว่า ในตอนที่เด็กถูกแทงแล้วนำมาฝังดิน เด็กชายผู้นี้ยังคงมีชีวิตอยู่ นั่นทำให้เด็กถูกฝังทั้งเป็นและยิ่งเป็นการทรมานมากขึ้นก่อนที่เด็กจะสิ้นลมหายใจสุดท้ายอีกด้วย ผลจากการฆาตกรรมอันโหดร้ายของนางกิ่งแก้วทำให้เธอถูกตัดสินโทษประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า สำหรับการยิงเป้าของไทยนั้น นักโทษจะถูกผ้าปิดตาและผูกติดอยู่กับเสาหลักรูปไม้กางเขนโดยนักโทษจะหันหน้าเข้าฝั่งกำแพงและหันหลังให้กับเพชฌฆาต นักโทษประหารด้วยการยิงเป้าจะมีการมัดร่างกายของนักโทษเอาไว้อย่างแน่นหนาจนนักโทษไม่สามารถที่จะขยับตัวได้ จากนั้นเพชฌฆาตจะตั้งปืนอัตโนมัติโดยชี้เป้าตำแหน่งไปยังหัวใจจากทางด้านหลังของนักโทษ ซึ่งในจุดนี้จะมีการทำเครื่องหมายบ่งบอกตำแหน่งของหัวใจนักโทษเอาไว้อย่างชัดเจน จนเมื่อได้เวลาประหารเพชฌฆาตที่ยืนอยู่ด้านหลังของนักโทษจะทำการยิงกระสุนปืนเข้าไปที่เป้าหมายอย่างต่อเนื่องถึงสิบห้านัด ทั้งนี้ก็เพื่อให้นักโทษประหารตายอย่างรวดเร็วและได้รับความทุกข์ทรมานน้อยที่สุด นางกิ่งแก้วได้ถูกประหารชีวิตเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งในเวลานั้นสภาพจิตใจนางกิ่งแก้วย่ำแย่มากถึงขนาดเคยพยายามฆ่าตัวตายเพื่อหนีโทษประหาร นอกจากนี้ยังว่ากันว่านางกิ่งแก้วเครียดมากจนมีอาการทางประสาทและหน้ามืดเป็นลมอยู่บ่อยครั้ง ทำให้พี่เลี้ยงนักโทษต้องเฝ้าดูแลอาการและคอยให้ยาดมอยู่ตลอด ในระหว่างที่นางกิ่งแก้วกำลังรอการประหารอยู่นั้นเธอก็ยังคงตะโกนยืนยันความบริสุทธิ์ของเธอเองว่า ฉันไม่ได้ทำฉันไม่ผิด ฉันไม่ได้เป็นคนฆ่าเด็กได้โปรดเถิดอย่าฆ่าฉันเลยฉันไม่ได้ฆ่าเด็ก เธอพูดพร่ำซ้ำๆกันอยู่แบบนี้ตลอดเวลาราวกับหวังว่าจะมีใครเชื่อเธอและช่วยให้เธอรอดพ้นจากความตายที่รออยู่ตรงหน้าได้ ความหวังที่จะรอดจากการประหารของเธอหมดสิ้นไปทันทีเมื่อถึงเวลาที่เธอถูกหิ้วปีกส่งตัวไปขึ้นหลักประหาร ตอนนี้ปืนสังหารและเครื่องกระสุนได้ถูกเตรียมเอาไว้พร้อมแล้ว เพชฌฆาตกำลังเล็งไปที่เป้าหมายนั่นก็คือตำแหน่งหัวใจของนางกิ่งแก้ว เพียงครู่เดียวหากกระสุนกว่าสิบนัดก็ได้ถูกยิงออกมา กระสุนทุกนัดพุ่งตรงเข้าไปยังตำแหน่งที่เชื่อว่าต้องตัดขั้วหัวใจของนางกิ่งแก้วได้อย่างแน่นอน ไม่นานหลังจากสิ้นเสียงปืน มีเลือดไหลออกมามากมายในตำแหน่งที่นางกิ่งแก้วถูกยิง จากนั้นแพทย์ประจำแดนประหารก็ได้เดินเข้ามาเพื่อทำการตรวจหาชีพจร ซึ่งทางแพทย์ก็ได้ยืนยันถึงการเสียชีวิตของนางกิ่งแก้ว เจ้าหน้าที่จึงได้จัดการแก้มัดออกจากร่างของเธอแล้ววางคว่ำหน้าลงบนพื้นตามธรรมเนียมปฏิบัติเหมือนเช่นปกติ แม้จะเสียชีวิตไปแล้วแต่การบีบเกร็งของกล้ามเนื้อก่อนตายก็ยังทำให้ร่างกายของนางกิ่งแก้วมีการชักหรือกระตุกบ้างเล็กน้อย หลังเสร็จสิ้นการประหารร่างของเธอก็ถูกย้ายไปวางอยู่บนเตียงที่ห้องเก็บศพขณะที่เจ้าหน้าที่คนอื่นๆก็เตรียมการสำหรับประหารนักโทษคนต่อไป แต่แล้วก็ได้เกิดเรื่องเหลือเชื่อขึ้น เมื่อมีเสียงคร่ำครวญของนางกิ่งแก้วเล็ดลอดออกมาเบาๆ คล้ายจะเป็นคำพูดว่า ฉันไม่ผิด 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 แล้วดูเหมือนว่านางกิ่งแก้วกำลังพยายามที่จะลุกขึ้นนั่งให้ได้ ในวินาทีที่น่าตกใจนั้น พวกพี่เลี้ยงนักโทษต้องพากันรีบวิ่งเข้าไปห้องเก็บศพ พวกเขาต้องกลิ้งร่างเธอไปมาหลายครั้ง แล้วออกแรงกดลงบนหลัง เพื่อให้เลือดออกให้เร็วที่สุด หรือบางก็ว่าถึงกับต้องบีบคอของนางกิ่งแก้วอีกด้วย แต่ทั้งนี้เจตนาก็เพื่อให้นางกิ่งแก้วได้จากไปโดยเร็วที่สุด จะได้ไม่ต้องทนทรมานกับพิษบาดแผลและความเจ็บปวด แต่ไม่ว่าเจ้าหน้าที่จะทำอย่างไร นางกิ่งแก้วก็ยังไม่ยอมหมดลมหายใจ นางกิ่งแก้วยังคงมีชีวิตอยู่ ทั้งทั้งที่สภาพของเธอในตอนนี้จะมีเลือดไหลทะลักออกมามากมายก็ตาม หนทางสุดท้ายที่เจ้าหน้าที่จะทำได้ก็คือนำร่างของเธอกลับไปขึ้นหลักประหาร แล้วเริ่มต้นทำการประหารชีวิตใหม่อีกครั้ง ด้วยจำนวนของกระสุนอีก สิบห้า นัด นางกิ่งแก้วจึงได้เสียชีวิตลงไปในที่สุด หลังจากเหตุการณ์นี้ก็ได้มีเรื่องเล่าลือกันว่า มักจะมีคนได้ยินเสียงครวญแผ่วๆ ด้วยคำซ้ำๆ มาจากในห้องเก็บศพว่า ฉันไม่ผิด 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 ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวที่ได้มีการบอกต่อๆกันมา แต่ก็ยังมีเรื่องราวในอีกแง่มุมหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่ได้รับการบอกเล่ากันมาจากเจ้าหน้าที่ในเรือนจำ คือ แท้จริงแล้ว นางกิ่งแก้วรักและผูกพันกับเด็กชายคนนี้มาก รักเสมือนว่าเป็นลูกของตัวเองเลยก็ว่าได้ อีกทั้งเธอคือคนที่อยู่เฝ้าดูแลเด็กคนนี้เป็นอย่างดีมาโดยตลอด และเธอเองก็ยังเป็นผู้คอยปกป้อง ไม่ให้สามีทำอันตรายใดๆแก่เด็กคนนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เงินจากพ่อแม่ของเด็กเลยก็ตาม แต่ในวันที่เด็กถูกสังหารจนเสียชีวิตนั้น เป็นวันที่นางกิ่งแก้วเผลอไม่ได้อยู่เฝ้า ทางฝ่ายสามีที่มีความรู้สึกโกรธแค้นจากการที่ไม่ได้เงินค่าไถ่จึงได้ทำการลงมือสังหารเด็กเพื่อปิดปาก แล้วนำไปฝังดินก่อนจะรีบหลบหนีไป จนกระทั่งเมื่อนางกิ่งแก้วได้กลับมายังที่พักกบดาน ก็ไม่ได้พบเห็นทั้งเด็กและสามี เธอรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี เกรงว่าอาจจะเกิดอันตรายขึ้นกับเด็ก จึงได้รีบออกไปตามหาเด็กทันที แล้วนางกิ่งแก้วก็ได้มาพบร่องรอยการกลบดิน ที่ดูเหมือนว่าเพิ่งจะถูกฝังกลบเสร็จใหม่ๆ นางกิ่งแก้วจึงรีบลงมือขุดดินจนไปพบร่างของเด็กเข้า แต่ทุกอย่างก็ไม่ทันการแล้ว เด็กสิ้นใจตายไปก่อนที่เธอจะมาถึง นางกิ่งแก้วได้แต่นั่งกอดศพของเด็กชาย และร้องไห้ราวกับจะขาดใจ ซึ่งนั่นก็เป็นเวลาเดียวกับที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำกำลังเข้ามาบุกจับพอดี แล้วในนาทีนั้น นางกิ่งแก้วจึงต้องตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าคนตาย ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นคำสารภาพที่นางกิ่งแก้วได้พูดเอาไว้กับเจ้าหน้าที่ภายในเรือนจำ เจ้าหน้าที่เรือนจำได้เล่าถึงช่วงเวลาที่นางกิ่งแก้วโดนจองจำอยู่นั้น สภาพจิตใจของเธออยู่ในภาวะที่ย่ำแย่มาก วันๆได้แต่ร้องไห้คร่ำครวญและพร่ำเพ้อแต่เพียงว่าฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดย้ำคำเดิมอยู่อย่างนั้นทั้งวัน สภาพของนางกิ่งแก้วไม่ได้ต่างอะไรกับคนเสียสติเลยแม้แต่น้อยเธอร้องไห้อย่างหนักจนนักโทษคนอื่นๆในเรือนจำต่างพากันเวทนาสงสารเธอมาก แม้กระทั่งในวันประหารขณะที่นางกิ่งแก้วโดนกุมตัวไปยังแดนประหารเธอก็ยังพร่ำเพ้ออยู่ตลอดเวลาว่าฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดฉันไม่ผิด จนเมื่อได้เข้าสู่หลักประหารทันทีที่เสียงปืนชุดแรกดังขึ้นกระสุนปืนทะลุเข้าร่างของเธอจนเลือดสาดกระเซ็นแต่ก็ยังได้ยินถึงเสียงคร่ำครวญว่าฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดฉันไม่ผิด เมื่อเพชฌฆาตได้เห็นเช่นนั้นถึงกับตกใจมากที่นางกิ่งแก้วยังไม่ตายจึงจัดกระสุนยิงใส่อีกชุดหนึ่งเพื่อที่จะให้นางกิ่งแก้วพ้นจากความทรมานโดยเร็วที่สุดแต่ปรากฏว่านางกิ่งแก้วก็ยังไม่หมดลมหายใจและยังคงร้องด้วยเสียงอันน่าเวทนาว่าฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดฉันไม่ผิด การที่นางกิ่งแก้วถูกกระหน่ำยิงถึงขนาดนี้แต่ยังไม่ตายแสดงว่าคงมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ ดังนั้นทางเจ้าหน้าที่และแพทย์ประจำแดนประหารจึงรีบตรวจสอบร่างของนางกิ่งแก้วทันที ผลปรากฏว่านางกิ่งแก้วเป็นคนที่มีหัวใจอยู่ทางด้านขวา เจ้าหน้าที่จึงต้องทำการวัดเป้าใหม่และทำการประหารซ้ำอีกครั้ง และแล้วในคราวนี้นางกิ่งแก้วก็ได้พ้นจากความทุกข์ทรมานโดยมีคำพูดสุดท้ายก่อนสิ้นใจว่า ฉันไม่ผิด